ป๋าแป๊ะกระแซะเกม
สวัสดีครับป๋าแป๊ะกระแซะเกมนะครับวันอาทิตย์นะครับก็ต้องพูดถึงคู่หยุดโลกเลยโอ้โหตั้งตารอคอยจะดูฟุตบอลคู่นี้มาหลายปีมากแล้วนะครับในฟุตบอลโลกบราซิลก็ชิงนะครับตกรอบไปเสียก่อนสเปนตอนนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับในวงการลูกหนังโลกสเปนนี่เข้ามาถึงนัดชิงแล้วก็ได้ชิงกับบราซิลซึ่งเป็นเจ้าภาพด้วยผมว่าเป็นคู่ที่แฟนบอลนะครับทุกคนถ้ารักนะครับ รักเรื่องเกมฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลเป็นโค้ชนะครับหรือชอบเกมฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจสเปนนี้เหนื่อยมากกว่าจะผ่านอิตาลีมาได้ต้องดวลกันหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเตะจุดโทษถึงเจ็ดคนด้วยกันส่วนบราซิลก็ผ่านอุรุกวัยมาอย่างสบายๆฟอร์มของบราซิลสม่ำเสมอมากทีมเวิร์กลงตัวแล้วเนย์ม่าร์ก็โชว์ได้ดีทุกนัดนะครับผมว่าสเปนเป็นทีมที่แม้จะรวมตัวกันมานานและประสบความสำเร็จมาทุกรายการแต่ความที่ ความอิ่มตัวมันน่าจะมีในตัวนักเตะนะครับความล้าจากเกมที่เจออิตาลีแล้วก็การที่รวมตัวกันมานานมาก ประสบความสำเร็จมาทุกอย่างแล้วต่างจากบราซิลซึ่งตอนนี้เขาอยากจะชนะสเปนเพื่อให้คนในชาตินะครับได้มีความสุขกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ประท้วงรัฐบาลในการจัดนะเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกหรือว่าฟุตบอลโลกที่ต้องใช้เงินทองมหาศาลผมว่าเกมนัดนี้นะครับบราซิลจะรวมกันเพื่อให้คนในชาติเขาไม่ว่าจะนะฮะเป็นใครก็ตามได้มีความสุขกันผมฟันธงเลยครับบราซิลจะชนะในเก้าสิบนาทีเลยผมให้ สองหนึ่ง ครับ
ป๋าแป๊ะกระแซะเกม